สิ่งที่ผมแนะนำคุณลูกค้าคือ ผมจะใช้หน้าเหล็กตรงนี้เลยนะครับหกคูณสองด้านบนสี่คูณสองด้านล่าง เทิร์นกันสองชั้น แล้วเวลาผมเชื่อมนะ ผมก็จะเชื่อมข้างในเพื่อเก็บรอย และพอเชื่อมเสร็จ ผมจะใช้รางน้ำนี่แหละ เป็นรางน้ำสั่งพับพิเศษนะครับ โครงหลังคาประเภทนี้เนี่ย ผมจึงแนะนำแล้วก็นิยมว่าให้คุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปตกแต่งหรอก บางทีเนี่ย คุณลูกค้าเอาเหล็กหกคูณสอง สี่คูณสองเสร็จใช่ไหมเอานิ้วคูณนิ้วไปแปะอีก นะครับ เอาสองคูณหนึ่งไปแปะอีก แปะให้มันหน้าเหล็กมันใหญ่ๆ เหมือน เอช บี เหมือน ไอ บี อะนะฮะ มันจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ ดังนั้นผมจึงไม่ค่อยแนะนำ ดังนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำว่าเหล็กพวกนี้เนี่ยคุณอย่าไปเชื่อมอะไรมันเยอะแยะ อย่าไปตกแต่งอะไรมันเยอะแยะ เอาแค่หกอยู่บนสี่คูณสองอยู่ล่างเทิร์นกันเนี่ย แบบนี้ก็ดีแล้ว อย่าให้มันเกิดรอยเชื่อมเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผุมันจะพังนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบัวทองธานี บางบัวทอง นนทบุรี หลังนี้เลย โครงการนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโครงการเก่ามากๆ แล้วเขาก็ทำการรีโนเวทกันนะครับ ตั้งแต่นู่นเลยหน้าปากซอยเลยคุณผู้ชม มีบ้านหลังหนึ่งนะสวยมากเลยครับ รีโนเวทใหม่พร้อมอยู่นะฮะ แล้วก็ในนี้ก็มีการรีโนเวทไปแล้วหลายหลังนะครับ ซึ่งเช่นกันนะฮะหลังของคุณลูกค้าผมเนี่ยก็ทำการรีโนเวทไปแล้ว ทาสีเก็บงานทำรั้วทำอะไรใหม่นะครับ และที่สำคัญก็คือหน้าบ้านที่เอาไว้โชว์โชว์เลยนี่แหละ นั่นก็คือหลังคาโรงจอดรถ แล้วก็พื้นโรงจอดรถนะครับคลิปที่แล้วผมพูดเกี่ยวกับพื้นโรงจอดรถไป ซึ่งเป็นการทำพื้นที่ลงเสาเข็มไมโครไพล์ในการลงเสาเข็มไมโครไพล์ตรงนี้นี่แหละนะครับ เป็นการที่ถ้าคุณเนี่ยจะมาทำเนาะ แล้วคุณต้องคิดดีๆ เพราะว่าอนาคตเนี่ยพื้นที่คุณลงเนี่ยในบ้านนะ ไม่ทรุดตัว ไม่ทรุดตัว มันก็จะสูงๆแบบนี้ตลอดไป แต่พื้นโรงเขาเรียกไม่ใช่พื้นโรงรถ พื้นตรงนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่า อ่าพื้นถนนนะครับ พื้นถนนเนี่ยจะเกิดการทรุดตัวแล้วก็จะเกิดปัญหา พอเกิดการทรุดตัวแล้วก็จะเกิดปัญหา มันจะเป็นยังไงรู้ไหม มันก็จะเป็นประเภทที่ว่าพื้นตรงนี้ทรุด แต่พื้นในบ้านเนี่ยไม่ทรุด แล้วไม่ทรุดเสร็จมันก็ต่างระดับกันเยอะ พอต่างระดับกันเยอะเสร็จ เวลาจะเอารถขึ้นบ้านอ่ะ เช่นรถเก๋งหรือรถที่โหลดต่ำๆนะฮะ ก็จะไม่สามารถขึ้นได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องคำนวณแม้กระทั่งคำนวณการทรุดของถนน คำนวณพื้นในบ้าน ว่าจะระดับสูงเท่าไหร่ สมมติว่าถ้าคุณทำพื้นในบ้านเตี้ยไป และด้านนะครับ ตรงเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสาธารณะแล้ว อบต.ได้งบ เขตได้งบ มาทำถนนให้คุณใหม่ทั้งซอย เวลาเขาทำใหม่ถนนมันจะเป็นไง มันก็จะสูงขึ้นถูกไหม ในบ้านคุณก็จะเตี้ยลง ดังนั้นคุณจะต้องคิดให้รอบด้านนะครับ คลิปนั้นอธิบายไปค่อนข้างเยอะแล้ว ส่วนวันนี้จะพามาดูหลังคาสไตล์โมเดิร์นโมเดิร์นที่ขายดีขายดีแล้วก็มีกันทุกหลังเลย แม้กระทั่งบ้านผมก็มี แม้กระทั่งบ้านลูกค้าก็มีบ้านผมก็ทำแบบนี้แหละนะครับ เป็นการทำที่ผมมองว่าเกิดปัญหาน้อยที่สุด เพราะว่าการทำหลังคาโมเดิร์นเนี่ยบางคนนะมีลูกเล่นเหล็กเยอะมากเลย เช่นเอาเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยมาประดับบนประดับล่าง ตีกรอบเบิ้ลเอาให้เหมือน H beam เอาให้เหมือน I beam แต่สุดท้ายมันเป็นเหล็กกล่องใช่ไหมทีนี้เวลาเอามาเชื่อมเอามาแปะเนี่ยมันคนละเนื้อกันคุณผู้ชม คนละเนื้อคือมันต้องใช้ลวดเชื่อมในการเชื่อมใช่ไหมฮะเวลาเชื่อมไปแล้วเนี่ยเมื่อคนละเนื้อเนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหา เราก็จะทากันสนิมใช่ไหมมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณเนี่ยตกแต่งเยอะไปเอาตัวนั้นมาแปะเอาตัวนี้มาแปะแปะไปแปะมา คุณรู้ไหมว่ามันจะผุแล้วมันก็จะเป็นสนิม เพราะว่าเหล็กกล่องเนี่ยด้านในเนี่ยมันก็ไม่ได้ทากันสนิม และเมื่อเหล็กกล่องเนี่ยมันเกิดรูเล็กๆนะครับ มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าอะไรล่ะการระเหยของไอน้ำเนี่ยมันก็จะไปอยู่ด้านใน พอไปอยู่ด้านในเสร็จเป็นไง ข้างในก็จะเป็นสนิม ข้างนอกอาจจะไม่เป็นหรอกแต่ข้างในเป็น ดังนั้นเนี่ยใครที่ตกแต่งนะ เอาเหล็กมาแปะนู่นแปะนี่ทำให้เหล็กทำให้หน้าเหล็กมันใหญ่ขึ้นอะไรขึ้น ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าปัญหาระยะยาวคุณยังไม่เจอ คุณอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร มีความสวยงามในวันนี้ แต่โอกาสหน้าอาจจะมีปัญหาก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำคุณลูกค้าคือ ผมจะใช้หน้าเหล็กตรงนี้เลยนะครับหกคูณสองด้านบนสี่คูณสองด้านล่าง เทิร์นกันสองชั้น แล้วเวลาผมเชื่อมนะ ผมก็จะเชื่อมข้างในเพื่อเก็บรอย แล้วพอเชื่อมเสร็จผมจะใช้รางน้ำนี่แหละ เป็นรางน้ำสั่งพับพิเศษนะครับ ตั้งแต่ข้างหลังถึงข้างหน้าเนี่ยเป็นรางน้ำสแตนเลสหมดเลย ซึ่งปีกรางน้ำเนี่ยมันก็จะไปชนรอยเชื่อมที่เราเชื่อมเอาไว้นะ ดังนั้นเนี่ยปีกรางน้ำที่ถูกพับ มันจะถูกพับเป็นคล้ายๆตัว U อะตรงนี้คือปีกนะล่างมาเป็นปีกเสร็จแล้วเป็นตัว U อย่างนี้ อ่าแบบนี้นึกภาพตามผมนะ ปีกเนี่ยมันก็จะไปปิดรอยเชื่อมที่เราเชื่อมด้านในเอาไว้ โอกาสที่เป็นสนิมก็ยากนะครับ ดังนั้นโครงหลังคาประเภทนี้เนี่ยผมจึงแนะนำแล้วก็นิยมว่าให้คุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปตกแต่งหรอกบางทีเนี่ยคุณลูกค้าเอาเหล็กหกคูณสอง สี่คูณสองเสร็จใช่ไหมเอานิ้วคูณนิ้วไปแปะอีกนะครับเอาสองคูณหนึ่งไปแปะอีกแปะให้มันหน้าเหล็กมันใหญ่ๆเหมือน H beam เหมือน I beam อะนะฮะมันจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ ดังนั้นผมจึงไม่ค่อยแนะนำทีนี้ด้วยหลังคาสไตล์โมเดิร์นแบบนี้มันจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง ผมแนะนำแบบนี้แล้วกัน หลังคาสไตล์โมเดิร์นเนี่ยมันเป็นหลังคาที่ใช้เหล็กเนี่ยคุมแผ่นหลังคา แต่ถ้าเป็นหลังคาสมัยเก่าเนี่ยเขาจะใช้แผ่นหลังคาคุมเหล็ก เดี๋ยวผมมองซ้ายขวาก่อนมีหลังคาสมัยเก่าไหมโอ้มีเพียบเลยไหนนะอ่ะนี่เลย อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ หลังคาเนี่ยแผ่นหลังคาเนี่ยมันจะคุมเหล็กมันจะครอบคลุมเหล็ก เหล็กจะอยู่ข้างใน แผ่นหลังคาสมัยก่อนเขาจึงอะไรโฆษณาว่าไม่ซีด สีไม่จาง สีทนได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าแผ่นหลังคาต้องโดนแดดโดนฝนทั้งวันนะครับ แต่กลับกันสมัยนี้ คุณเนี่ยเอากล่องเหล็กเนี่ยเอาเหล็กกล่องเนี่ยมาเชื่อมให้มันสวย แล้วคุณก็เอาเหล็กเนี่ยไปคุมหลังคา หลังคามันถูกซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหมฮะ เหล็กเนี่ยโดนทั้งแดด โดนทั้งฝน โดนทั้งรอยเชื่อม มีสนิม แป๊บเดียวก็ไป ดังนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำว่าเหล็กพวกนี้เนี่ยคุณอย่าไปเชื่อมอะไรมันเยอะแยะ อย่าไปตกแต่งอะไรมันเยอะแยะ เอาแค่หกอยู่บนสี่คูณสองอยู่ล่าง turn กันเนี่ย แบบนี้ก็ดีแล้ว อย่าให้มันเกิดรอยเชื่อมเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผุมันจะพังนะครับ ดังนั้นหลังคาโมเดิร์นเนี่ยข้อเสียก็คือ เหล็กคุมหลังคาใช่ไหมพอเหล็กคุมหลังคาเสร็จเนี่ยเหล็กอ่ะมันก็จะโดนแดดโดนฝนเต็มๆนะครับ ซึ่งต่างจากสมัยก่อน ดังนั้นหลังคาโมเดิร์นมีโอกาสนะครับที่จะเสื่อมไวกว่าหลังคาแบบสมัยก่อนนะ ดังนั้นในการดูแลรักษามันต้องเริ่มตั้งแต่การดีไซน์และการออกแบบเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณดีไซน์และออกแบบแบบนี้ มันก็จะต้องดูแลเรื่องของต่อมาคือเรื่องของการใช้อ่า material นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีกันสนิมที่มีคุณภาพ หรือการทาสีกันสนิมก่อนหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็ทารอยเชื่อมอีกรอบหนึ่ง แล้วถึงจะลงสีดำจริงๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือข้อสำคัญเลย มันอาจจะดูสวย อาจจะดูเท่นะครับ แต่ปัญหามันมีแน่นอน ไม่จบเพียงแค่นั้นนะ หลังคาสไตล์โมเดิร์นเนี่ย ขอบด้านข้างตรงนี้มันอาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคต เพราะอะไร เพราะว่าเขาเอาแผ่นหลังคาไปชนกับหน้าเหล็ก แล้วก็ยิงด้วยซิลิโคน เมื่อซิลิโคนมันโดนแดด โดนฝนบ่อยๆ มันก็จะเกิดอาการเสื่อม มันก็จะปิ้น บางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ พี ยู เลยนะครับ ซิลิโคน พี ยู ใช้เหมือนกัน พี ยู ก็อายุนานกว่า แต่ก็ปิ้นไหม ปิ้นนะฮะ อย่างบ้านผมเนี่ยก็ใช้ พี ยู นะครับ อ่า หลายๆท่านก็ต้องบอกให้เลยว่าทั้งซิลิโคนทั้ง พี ยู เนี่ยมันก็มีโอกาสเสื่อมหมดขึ้นอยู่กับระยะเวลา แต่ถ้าเป็นหลังคาสมัยเก่าคือหลังคาคุมเหล็กนะครับ วันนี้ที่ผมออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะเลิกทำหลังคาสไตล์โมเดิร์น แต่อยากให้รู้ข้อเสียไว้บ้างนะครับ ไม่ใช่จะทราบแต่ข้อดีอย่างเดียวนะ ทีนี้ด้วยหลังคาสไตล์โมเดิร์นเป็นแบบนี้ ไม่เพียงเฉพาะเหล็กขอบนอกอย่างเดียวนะครับ ยังรวมไปถึงเหล็กเสาด้วย สังเกตไหมว่าเสาเนี่ยก็โดนแดดโดนฝนเต็มๆเหมือนกัน เสาแผงเนี่ยคุณสังเกตตรงนี้ก่อน โชว์รับแดดรับอะไรเต็มๆ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่เสาเดี่ยว รับแดดรับอะไรเต็มๆนะครับ ซึ่งต่างจากตรงนี้คุณผู้ชม อันนี้ก็คือข้างในตรงนี้คือนี่คือแขนค้ำ แขนค้ำเนี่ยนะครับเป็นตัวที่รับน้ำหนัก แขนค้ำจะอยู่ด้านในหลังคา สังเกตไหมอยู่ด้านในหลังคานะครับ ตรงนี้ก็โดนแดดโดนฝนน้อย แต่ผมก็จะบอกว่าไม่ใช่ว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนแดดโดนฝนแล้วมันจะพังเร็วมันจะอะไรเร็วนะ แต่อยากอธิบายให้ฟังก่อนว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยคุณก็แก้ปัญหาโดยการใช้สีกันสนิมอย่างดีนะครับ ความหนาของเหล็กอะที่เป็นเสาเนี่ยอาจจะต้องหนากว่าเหล็กส่วนอื่น อย่างที่ผมใช้นะก็คือ ถ้าเป็นเสาที่รับน้ำหนักเนี่ยอย่างเช่นสี่คูณสี่ สองต้นตรงนี้เราใช้ความหนาที่ สองจุดสาม มิล ส่วนเหล็กด้านในนิ้วคูณนิ้วที่ตกแต่งประดับเนี่ยอาจจะใช้ความหนาต่ำกว่า เพราะว่าไม่ได้รับน้ำหนัก ตัวรับน้ำหนักจริงคือสองอันนี้ แล้วก็เอาคานมาเชื่อมกัน นะครับ เช่นกัน ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ อันนี้คือเสาแผงเหมือนกัน รับน้ำหนักก็คือสองต้นตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นเสาเดี่ยว เสาเดี่ยวนี่คือบอกให้เลยว่าก็รับน้ำหนักด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เขาเรียกว่าเสาเดี่ยวก็คือรับน้ำหนักแบบเดี่ยวๆนะฮะ ตรงนี้ก็รับน้ำหนักตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็หนา สองจุดสาม มิลนะ หรือจะเป็นประเภทแบบกรอบโครงเหล็กที่เราใช้ หกคูณสอง ด้านบน สี่คูณสอง ด้านล่างเนี่ยนะครับ อย่างเหล็กจริงๆแล้วเนี่ย หกคูณสอง ด้านบนเนี่ยไม่ใช่เหล็กที่รับน้ำหนักโครงสร้างนะ เป็นที่เราเอามาประดับตกแต่งเพื่อที่จะทำให้หน้าเหล็กมันใหญ่มันเต็มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเหล็กที่ไม่ได้รับน้ำหนักโครงสร้างอย่างเช่น หกคูณสอง เนี่ย ถ้าเราใช้ความหนาเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนัก นึกภาพตามผมนะ เหล็กยิ่งหนาน้ำหนักยิ่งมากนะครับ หกคูณสอง เนี่ยเราเอามาประดับตกแต่ง เราก็เอา น้ำหนักเบาลงนิดนึง แต่ไม่ใช่บางจนเกินไป แต่ สี่คูณสอง เนี่ยเป็นเหล็กโครงสร้างที่อยู่ด้านล่าง เราก็จะเอาความหนา สองจุดสาม มิล เพื่อที่จะทำให้โครงหลังคาเนี่ยมันเกิดการแข็งแรงไม่แอนตัวนะครับ หรือจะเป็นเหล็กตรงนี้คุณผู้ชม อันนี้คือจันทันที่วิ่งทางนี้จันทัน จันทันเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าระยะของจันทันเนี่ยขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะครับ ก็คือระยะช่องไฟตรงเนี้ย ขึ้นอยู่กับหน้างานว่าจะเอาระยะห่างเท่าไหร่ แต่ส่วนมากเราจะไม่เกินหนึ่งเมตร อย่างหน้างานตรงเนี้ยนะครับ ดูด้วยสายตาก็ไม่เกินหนึ่งเมตรนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความลึกของหลังคาเมื่อมันลึกมาก เมื่อมันยาวมากเนี่ย ถ้าคุณเอาจันทันห่างจนเกินไปเนี่ย หลังคาก็จะแอ่น ก็จะตกท้องช้างได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ หรือจะเป็นด้านนี้แปรคู่นะครับ แปรคู่ของเราเนี่ยก็จะเป็นระยะห่างระหว่างแปรก็ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด เซน ระยะห่างระหว่างคู่ก็ประมาณสัก หกสิบ เซน มันก็จะค่อนข้างถี่เลยเห็นไหม ถี่วิ่งไปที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 เลย ตรงนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวโครงสร้างเช่นเดียวกันนะครับ หลังคาหลังนี้นะครับจะใช้เป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีทฉนวน พี ยู โฟม ซึ่งเป็น วัตถุดิบที่ขายดีที่สุดในของบริษัทเราแล้ว แล้วเราก็อยากแนะนำเพราะว่าเมทัลชีท พี ยู โฟม เนี่ยด้วยความที่ว่านวัตกรรม พี ยู เนี่ยที่ผมนำเข้ามาแรกๆเลยนะ เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยผมเอาเข้ามาเอาเข้ามาคืออ่าเขาเรียกว่าอะไรติดต่อกับซัพพลายเออร์นะบอกว่าอยากได้ตัวนี้ก็เลยลองมาใช้ก็รู้สึกว่ามันดีแล้วก็ใช้มาโดยตลอดนะครับทีนี้มีบางคนก็ถามผมอีกว่า พี ยู โฟม แบบนี้นะครับต่างจากไวนิลยังไง นะ พี ยู โฟม เนี่ยต้องบอกว่าราคาเมทัลชีท พี ยู โฟม จะถูกกว่าไวนิลประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าตัวได้ หรือ สอง เท่าตัวได้โดยประมาณขึ้นอยู่กับร้านที่ขายด้วยแล้วขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะครับซึ่งตรงนี้อยากแนะนำว่าคุณภาพนะครับเมทัลชีทก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะก็ดีก็ทนเวลาฝนตกเสียงก็จะดังน้อยเพราะว่าใช้ พี ยู หนานะครับผมจึงแนะนำว่าเมทัลชีท พี ยู โฟม เนี่ยอาจจะตอบโจทย์แล้วแต่ถ้าใครบอกว่าอยากใช้ไวนิลเราก็มีให้ซึ่งไวนิลของเราเนี่ยราคาจะสูงกว่าก็จริงนะครับแต่ด้วยคุณภาพที่เราใช้ยี่ห้อที่ไวนิลที่เราใช้เนี่ยก็มีคุณภาพค่อนข้างสูงเช่นกันลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฝากไว้อย่างนี้แล้วกันด้วยการทำหลังคาเนี่ยองค์ประกอบมันจะขึ้นอยู่กับหนึ่งเลยก็คือโครงสร้างด้านบนสองเสารับน้ำหนักต้องมีให้ครบทุกจุดอย่างผมเนี่ยมีเสาเดี่ยวด้านในเห็นไหมแล้วก็มีเสาเดี่ยวตรงกลางสองข้าง นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือไฟ ไฟกล่องเนี่ยนะครับก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าคุณเอาระยะห่างมากจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้แสงไฟมันไม่พอ เพราะว่าไฟที่เราใช้คือไฟดาวไลท์ ดาวไลท์คือการส่องจากบนลงล่าง มันจะไม่เหมือนไฟซาลาเปาหรือไฟนีออนที่มันเปิดแล้วมันสว่างฟุ้งกระจายนะครับ ตรงนี้ระยะห่างระหว่างโคมไฟผมให้ที่ประมาณ สอง เมตร บวกลบนิดๆนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของรางน้ำ รางน้ำเป็นรางน้ำสเตนเลส แปด นิ้วนะครับ ตรงนี้ระบายน้ำทันอย่างแน่นอน เราตั้งแต่เราเปลี่ยนมาใช้ขนาด แปด นิ้วนะ เราไม่เคยเจอปัญหาเรื่องน้ำล้นรางเลยนะครับ จบเลยนะ ซึ่งต้องบอกให้ประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะครับ ฝนตกก็บางฤดูก็หนักจัดนะครับ ต้องบอกว่าหนักกว่าทุกที ดังนั้นเนี่ยรางน้ำจึงขยาย ผมขยายมากสุดคือ แปด นิ้วแล้วนะ มันจะขยายไปกว่านี้ลำบากแล้วสำหรับงานต่อเติมโมเดิร์นแบบนี้นะครับ เมื่อทุกคนทราบกันหมดแล้วนะครับว่าองค์ประกอบจะต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็เริ่มทราบข้อเสียแล้วนะครับ ข้อดีเนี่ยคลิปนี้ไม่อยากจะพูดเลย เดี๋ยวก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวอยากจะเล่าแต่ข้อเสียแล้วกัน แต่ผมไม่ใช่ว่าที่ผมทำมาแล้วมันไม่ดีนะ หลังคาพวกนี้อายุการใช้งาน สิบ ปีบวกๆ อันนี้ผมการันตีเลย และถ้าใครทำกับบริษัทผมนะ ต้องบอกให้เลยว่าคุณมั่นใจได้เลยว่าอีก สิบ ปีอ่ะบริษัทเราก็ยังคงอยู่นะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่มาเข้าปีที่สี่แล้วที่เราจดทะเบียน แต่ผมทำมาอย่างเงี้ยสิบปีแล้วนะครับ สิบ ปีบวกแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยกล้าพูดเลยว่าหลังคาเนี่ยผมก็ใช้เองที่บ้านผมก็มีนะครับ ผมมีทั้งเป็น พี ยู มีทั้งเป็นฝ้าระแนงด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็อยากจะฝากผลงานตรงนี้ไว้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย ถ้าอยากต่อเติมแอดไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอตัวเป็นก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ